Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง Co-op ตัวใหม่กันนะ ที่มีชื่อว่าจิม3นะครับ หรือว่าจิม3นั่นเอง ตัวนี้เป็น Co-op unit ประเภทพื้นฟูนะครับ นี่มาแปลกๆนะจิมสายพื้นฟูนะตัวนี้นะครับผม โอเคเรามาดูค่า status ตอนที่เขาเลเวลเต็ม 60 ปกติกันก่อนนะว่าเป็นยังไงนะครับ เริ่มแรกเลย HP เนี่ยจะอยู่ที่ 41,000 นะครับผมโจมตี beam 200 นะ โจมตีวัตถุก็ 300 นะครับ ป้องกัน beam 1,500 ป้องกันวัตถุ 1,500 นะ critical damage 26 นะครับ แม่นยำ 54 หลบหลีก 156 แล้วก็ว่องไว 43 นั่นเองนะ ต่อมาเราก็มาดู skill กันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มแรกเลยก็จะเป็นเรื่องของท่าไม้ตายหลักนะครับ เมื่อคุณเอาตัวจิมไปใส่ในช่องที่1นะครับ เขาจะใช้ท่าไม้ตายหลักนั่นเองนะ ท่าไม้ตายหลักชื่อว่าวาลแคนนะครับผมเงื่อนไขในการใช้งานก็คือ mobile suit ที่ถูกติดตั้งนะครับ จะใช้ท่าไม้ตาย 2 ครั้งนะ ตัวจิม3เนี่ยก็จะออกมาใช้ด้วยนั่นเองนะครับ โจมตีหลายขั้นนะครับผม โจมตีเดี่ยวแนวหน้านะครับธาตุวัตถุติดชะงักนะ โจมตีโดน 100% นะครับ โจมตีในรูปแบบ chain ด้วยนะ ความรุนแรงก็จะอยู่ที่ 1% ต่อ 1 chain นะครับ มีการโจมตีตรงตัวด้วยนะครับผม mobile suit ที่ถูกติดตั้งนะครับ จะมีการป้องกันแปลง HP ในเรียบความเสียหายให้นะครับก็ป้องกันอยู่ที่ 20 วินั่นเองนะครับผม แล้วก็มีการติดสถานะ Overheal ให้ด้วยนะครับจำนวนในการฟื้นฟูเนี่ยจะให้อยู่ที่ 200% นะ ส่วนอัตราคูณค่านะครับผมก็จะคูณให้ 500% ต่อ HP นั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นท่าไม้ตายรองนะครับผม เมื่อคุณจับตัวจิมทีเนี่ยไปอยู่ในช่องที่ 2 กับช่องที่ 3 นะครับ เขาก็จะเปลี่ยนมาไปใช้ท่าไม้ตายรองนั่นเองนะครับผม ท่าไม้ตายรองมีชื่อว่าฟื้นฟู HP นั่นเองนะ เงื่อนไขในการใช้งานนะครับผมก็คือ mobile suit ที่ถูกติดตั้งเนี่ยจะต้องใช้ท่าไม้ตาย 2 ครั้งนะครับผม ตัวนี้ก็จึงจะออกมาใช้นั่นเองนะ mobile suit ที่ถูกติดตั้งนะครับจะมีการติดสถานะ Overheal ให้นะครับผมจำนวนในการฟื้นฟู HP เนี่ยจะให้อยู่ที่ 10% นะครับ ส่วนอัตราคูณค่าเนี่ยก็จะอยู่ที่ 100% คูณ HP นั่นเองนะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่อง skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับผม อันนี้มีชื่อว่าสนับสนุนผสานนั่นเองนะครับผม ขณะเริ่มต่อสู้นะครับ mobile suit ที่ถูกติดตั้งนะจะมีการสร้างความต้านทานสภาวะหลับนะครับ สร้างความต้านทานสภาวะมึนงง สร้างความต้านทานสภาวะลุกไหม้ไม่ได้นะครับ แล้วก็สร้างความต้านทานสภาวะใช้ skill ไม่ได้ สร้างความต้านทานสภาวะฟื้นฟู HP ไม่ได้ สร้างความต้านทานสภาวะโจมตีระยะประชิดไม่ได้ สร้างความต้านทานสภาวะโจมตีระยะไกลไม่ได้ แล้วก็สร้างความต้านทานสภาวะระเบิดด้วยนะครับ อันนี้ก็จะติดเป็นเวลา 30 วินั่นเองนะ ก็คือป้องกันแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผม ต่อมาเรามาดูค่า HP เต็ม max สีเขียวกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอย่าลืมนะว่า HP เต็ม max สีเขียวเนี่ยคุณสามารถเลือกอัพอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมมันก็จะอัพได้อยู่ประมาณสัก 5 ครั้งนั่นเองนะอันนี้นะครับขีดจำกัดในการจุติเนี่ยก็จะอยู่ที่ 10 ครั้งด้วยกันนะครับผมคุณจะเห็นนะว่า HP เนี่ยของเก่านะครับมันเทียบกับของใหม่ไม่ได้เลยนะอันนี้ขึ้นไปอยู่ที่ 190,000 นะครับแล้วก็โจมตีบีมนะครับอย่างที่เห็นเลยคือจากหลักร้อยนะขึ้นมาเป็นที่ 4,200 นะครับผมแล้วก็โจมตีวัตถุก็ 4,000 เช่นเดียวกันนะครับป้องกันบีมอันนี้ให้มาเยอะนะให้มาอยู่ที่ 6,000 หน่วยเลยนะครับผมจากของเก่าเนี่ย 1,500 นะขึ้นมา 7,500 นะครับแปลว่าเขาอัพมาอยู่ที่ 6,000 เลยนะ ป้องกันวัตถุก็เช่นเดียวกันนะครับผมยัดมาให้ 6,000 ด้วยนะครับพลังทำลาย critical อยู่ที่ 176 นะครับแม่นยำก็เพิ่มให้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม 800 นะหลบหลีกขึ้นมา 900 นะครับว่องไวขึ้นมา 793 อันนี้สามารถเลือกชั่งใจได้เลยนะว่าคุณจะอัพไปทางไหนนะครับเพราะว่า แต่ละค่า status เนี่ยบอกได้เลยว่ามันให้มาสูงมากนะครับผมอ่ะเรามาดูเรื่องของ skill กันนะครับถ้าหากว่าคุณไม่อัพค่า status นะครับแต่ว่าไปอัพ skill เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะเริ่มแรกนะครับผมจะเป็นท่าไม้ตายนั่นเองนะครับท่าไม้ตายหลักวาลแคนนะตรงนี้มีการเพิ่มเข้ามานะครับผมมีการเพิ่มเข้ามาก็ค่อนข้างเห็นชัดเจนเลยนะก็คือจะเป็นเรื่องของการใช้ Overheal นั่นเองนะครับฟื้นฟู Overheal ของเก่าเนี่ยเขาจะให้อยู่ที่ 200% นะครับผมส่วนอัตราคูณเนี่ยจะอยู่ที่ 500% ของ HP นะครับแต่ว่าพอเราอัพเต็มนะครับผมถ้าหากว่าเราอัพเจ้าตัวท่าไม้ตายหลักเต็มนะครับสิ่งที่จะได้ของ Overheal เนี่ยมันจะมีการเพิ่มฟื้นฟู HP เข้ามา 350% นะครับผมส่วนอัตราคูณค่าสูงสุดของ HP นะครับมันจะอยู่ที่ 999% นะครับผมอันนี้ก็ คือมันคนละเรื่องอ่ะ 500% กับ 999% อ่ะเรียกง่ายๆว่ามันขึ้นมาเท่าหนึ่งเลยนะครับตรงนี้นะส่วนท่าไม้ตายรองนะครับในเรื่องของท่าไม้ตายรองอันนี้ก็มีการเพิ่มให้นิดนึงนะในหัวข้อในเจ้าตัว Overheal นะครับผมของเก่าจะอยู่ที่จำนวนฟื้นฟู 10% นะครับอันนี้ขึ้นมา 20 นะส่วนอัตราคูณค่าสูงสุดนะครับอันนี้ก็คูณมาอยู่ที่ 120% นะครับจาก 100% นั่นเองถามว่ามันขึ้นเยอะไหมมันก็ขึ้นไม่เยอะนะครับผมถ้าจะว่ากันจริงๆนะต่อมานะครับผมก็จะเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับอันนี้ไม่ได้มีการเพิ่มเติมอะไรเข้ามานะครับมันก็จะมีการต้านสภาวะเหมือนปกติเลยนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่มันเพิ่มเข้ามาก็คือ การที่อยู่นานขึ้นนะครับของเก่าเนี่ยจะอยู่ที่ 30 วิด้วยกันนะครับถ้าหากว่าเป็น skill ที่เราอัพนะครับผมถ้าหากว่าเราอัพเต็มนะมันจะขึ้นมาอยู่ที่ 60 วิด้วยกันนะครับก็นานขึ้น 1 เท่านั่นเองนะครับผม โอเคครับทีนี้เรามาดูท่า action อนิเมะเขากันว่าจะเป็นยังไงนะครับแน่นอนครับท่า action เนี่ยมันจะมีให้อยู่ที่ท่าไม้ตายหลักเท่านั้นนะครับท่าไม้ตายหลักก็ชื่อว่าวาลแคนนะครับผมเนี่ย เขาก็จะยิงอย่างนี้แหละนะครับ เป็นไง คำถามก็คือว่าทำไมไม่มีท่าไม้ตายรองนะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะครับว่าทำไมมันไม่มีท่าไม้ตายรองเดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายหลักกันก่อนนะท่าไม้ตายหลักเนี่ยมีชื่อว่าวาลแคนเนี่ยเป็นการโจมตีแบบวัตถุนะครับก็อย่างที่เห็นนะว่าใช้ปืนกลที่ติดอยู่บนหัวยิงออกไปนะครับ แล้วก็ในคำอธิบายคือโจมตีหลายขั้นนั่นเองนะอันนี้ก็ขึ้นมาหลายฮิตนะครับผมมากกว่า5ฮิตอะประมาณสัก6ฮิตขึ้นไปนะครับเขาก็จะเรียกว่าโจมตีหลายขั้นนั่นเองนะคุณลักษณะก็คือเป็นการยิงไกลแบบวัตถุนั่นเองนะครับผมอย่างที่เห็นนั่นแหละเนาะ โอเคครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับเหตุผลว่าทำไม skill ท่าไม้ตายรองนะครับ มันจึงไม่มีท่า action โผล่ออกมานะเหตุผลเลยก็คือว่ามันออกมาแล้วก็ตั้งท่าเฉยๆนะครับผมมันไม่ได้ออกมาโจมตีอะไรของเขานะมันก็เลยไม่มี action skill ให้เราเห็นนั่นเองนะครับเหมือนกับ skill ขณะเริ่มต่อสู้นั่นเองนะคือมันไม่มี action อะไรให้นะครับผมก็เลยเห็นแต่ท่าไม้ตายหลักนั่นเองนะครับ เรามาสรุปกันนะครับผมอย่างแรกเลยเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยมันเป็นสายฟื้นฟูนะครับผมแน่นอนครับมันออกมาเพื่อ support mobile suit ที่เป็นสายฟื้นฟูด้วยกันนะครับ ผู้เล่นอาจจะงงนิดนึงนะว่าเฮ้ยไอ้เจ้าจิม3มันออกมา support ตัวไหนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูแล้วกันเนาะจริงๆผู้เล่นก็น่าจะทราบแล้วแหละว่ามันออกมา support ตัวไหนนะครับแต่ว่าเอาไว้สำหรับผู้เล่นที่เขายังไม่รู้แล้วกันนะครับผม นี่ครับมันออกมา support เจ้าควีนมันสาในวงเล็บอาวาเคนนั่นเองนะครับ ตัวเนี้ยเป็นสายฟื้นฟูที่ออกมาล่าสุดเลยนะ นี่แหละมันออกมา support ตัวนี้นะครับถ้าหากว่าคุณมีควีนมันสาอาวาเคนตัวนี้แล้วอัพเป็นดาวม่วงนะครับแนะนำว่าเอาเจ้าจิม3เนี่ยใส่เข้าไปครับบันเทิงแน่นอนนะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ มันออกมา support ตัวนี้ แล้วมันมีอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะก็คือว่าเรื่องของค่า status นั่นเองนะครับผมอยู่ไหนวะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ เรื่องของค่า status นั่นเองนะครับจะเห็นว่าค่า status เนี่ยคุณจิ้มได้เลยว่าคุณจะอัพค่า status ไปในทิศทางไหนนะครับถ้าคุณต้องการให้เจ้าตัวมันสานะครับผมควีนมันสาเนี่ยเป็นตัวทำ damage ได้นะครับทั้งที่มันก็ไม่ค่อยจะเป็น damage นะคุณก็อัพไปโจมตี beam ครับเพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันเล่นสาย beam เป็นหลักนั่นเองนะครับผมเนี่ย beam มันก็ขึ้นมา 4,200 เนี่ยอันนี้ให้เยอะนะแต่ว่าผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าตัวควีนมันสาในส่วนใหญ่ skill มันจะเป็นเรื่องของการป้องกันไม่ให้ทีมตุยนะ แต่มันก็จะต้องแลกกับการตุยไป1ตัวก่อนนะครับถ้าไม่ตายรีทอเจ้าควีนมันสามันจะเกิดขึ้นมานะ อันนี้แนะนำนะครับผมถ้าหากว่าคุณเอาตัวจิม3เนี่ยไปใส่กับควีนมันสานะครับสิ่งที่คุณจะ ติดตั้งลงไปนะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการหลบหลีกไหม หลบหลีกว่องไวนะครับผมหรือไม่ก็ HP นะครับเพราะว่า HP เขาให้ค่อนข้างมาเยอะนะ หรือว่าถ้าหากว่าคุณกลัวที่จะการป้องกันมันอ่อนไปอะไรเงี้ยคุณก็อัพไปในทิศทางป้องกัน beam ป้องกันวัตถุก็ได้นะครับอันนี้สามารถเลือกได้นะแล้วก็ในอนาคตนะครับผมถ้าหากคุณไปเจอกับ mobile suit สายฟื้นฟูที่มันเป็นตัว damage นะครับคุณก็สามารถที่จะรีเจ้าจิม3เนี่ยแล้วก็มาอัพค่า status นะครับผมเป็นโจมตี beam โจมตีวัตถุอะไรก็ว่ากันไปนะเพราะว่ามันให้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมเจ้าจิม3ตรงนี้นะ แล้วในส่วนของ skill นะครับถ้าคุณไม่สนใจค่า status นะครับ ให้ค่า status มันอยู่อย่างนี้แหละนะ เนี่ยอยู่แบบปกติอ่ะฉันจะเอา point ไปอัพ skill นะครับผมก็แนะนำเลยครับผมว่าตัวเนี้ยควรใส่ท่าไม้ตายหลักนั่นเองนะครับผมเหตุผลก็คือว่าท่าไม้ตายหลักมันเนี่ยให้มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เรื่องของ Overheal เนี่ยให้มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะท่าไม้ตายหลักถ้าหากว่าคุณอัพ skill เต็มนะครับผม ก็อัตราคุณค่าสูงสุดคือ 999% น่ะแล้วอัตราในการฟื้นฟู HP ก็อยู่ที่ 350% Mobile Suit คุณถ้ามันเก่งในเรื่องของการใช้ท่าไม้ตายรัวๆนะครับผมหากว่าคุณไม่ได้ติดตั้งจิม3ใส่กับ mobile suit สายฟื้นฟูนะครับใส่กับตัว damage นะเพื่อไม่ให้มันตุยนะครับผมบอกได้เลยว่าอันนี้โคตรโหดนะ โดยเฉพาะท่าไม้ตายหลักนะครับเพราะว่ามันประมาณว่าพยายามนะครับผมพยายามไม่ให้ ตัว mobile suit ตัวนั้นน่ะมันตายนะในท่าไม้ตายหลักนะครับคุณจะเห็นว่าอัตราในการคูณ HP นะครับผมมันอยู่ที่ 999% เลยนะHP ของ Overheal อ่ะ มันขึ้นมาให้เยอะมากนะครับแล้วก็จำนวนในการฟื้นฟูนะอยู่ที่ 350% นะครับ โอ้โหแล้วไอ้เจ้าตัวทำ damage ของเรานะมันก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่าใช้ท่าไม้ตายรัวๆนะ2ครั้งปั๊บออกมาฟื้นฟู HP 350% แป๊บเดียวครับผม รับรองว่าเอาไม่ลงนะครับเนี่ยคือจุดเด่นของเขานะมันไม่จำเป็นว่าต้องเอาไปใส่กับ mobile suit ประเภทฟื้นฟูก็ได้นะครับถ้าคุณเอาเจ้าจิม3เนี่ยไปใส่กับ mobile suit ประเภทโจมตีนะครับผมหรือไอตัวที่รับตีนรับอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใช้ท่าไม้ตายรัวๆนะครับมันมีโอกาสสูงมากเลยที่มันจะไม่ถูกโค่นล้มนะครับผมอันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะว่าเนี่ยคือความเจ๋งของมันนะครับว่า ถ้าคุณไม่สนใจค่า status นะครับไม่สนใจค่า status co-op ตัวนี้นะคุณก็เล็งไปที่ค่า skill ได้เลยนะครับผม skill ท่าไม้ตายก็โหดมากนะตัวนี้เหมาะแก่การติดตั้งท่าไม้ตายนะครับ skill ท่าไม้ตายหลักที่ไม่ได้อัพนะครับผมถามว่ามันโหดไหมมันก็โหดระดับหนึ่งนะแต่มันไม่สุดนั่นเองนะครับผมมันก็ยังมีโอกาสที่จะไปได้เหมือนกันนะครับในกรณีที่คุณเจอทีมฝั่งตรงข้ามที่แบบว่า over damage เลยอ่ะอันนี้มันอาจจะตุยได้นะแต่ถ้าหากอันนี้มันคือสูงสุดแล้วนะHP คูณ 199% นั่นเองนะครับโอเคครับผมถ้าหากว่าคุณได้ตัวนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ คุณได้ตัวจิม3นะครับผมเอาไว้ติดตั้งกับ mobile suit ตัวทำ damage ของเราก็ได้ที่ใช้ท่าไม้ตายรัวๆนะครับผม มันก็จะได้เอา overheal เนี่ยไปเคลือบ HP ให้กันนะครับหรือคุณต้องการที่จะเอาไปใส่กับสายฟื้นฟูนะครับเพื่อที่จะให้ตรงสายก็แล้วแต่คุณเลยนะครับผมก็ลองดูแล้วกันนะว่าจะเอาไปดัดแปลงไปใช้ประยุกต์กันยังไงแบบไหนนะครับแต่แนะนำครับผมว่าไอ้ตัวเนี้ยในปัจจุบันเนี่ยควรที่จะอัพที่ skill ซะมากกว่านะครับในอนาคตเดี๋ยวค่อยกลับมาอัพ status ก็ได้นะครับโอเคครับผมขอให้มีความสุขกับเกมครับ